มาทุกคนมาต่อซึ่งตามจริงเนี่ยคลิปเนี้ยคลิปแต่ละคลิปเนี่ยถ้าผมรีวิวอาจจะมีการตัดต่อบ้างก็ได้นะครับทุกคน ความเร็วมันเยอะหน่อย
ตั้งใจหนูหน่อยดิ
ซึ่งเนี่ยผมก็อัดคลิปแบบ
หนูหน่อย ใจแต่
เออแล้วก่อนอัดคลิปอยู่เนี่ย ไม่เห็นหรอ
ไทย
เอออัดคลิปอยู่แป๊บนึง ก็
น้ำแต่ให้
เออเพื่อนไปใส่มันดีเพื่อน น้องพิมพ์อะไรอยู่หรือเปล่าพิมพ์อะไรอยู่หรือเปล่า อืมพิมพ์อะไร พิมพ์อะไร พี่ดูนะ โอเคเนี่ยก็ทุกคนได้ดูแล้วนะครับทุกคนหวังว่าก็เข้าใจกันใช่ไหม เข้าใจกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาเล่นอยากลองเล่น เค เจ เดี๋ยวเรามาเล่น เค เจ กันก่อนเลย เค เจ เค จี ก็มาว่ะทุกคน แป๊บนึงน้องใจเย็นดิ อีเหี้ย ใจเย็นน้อง ใจเย็นดิ ใจเย็นดิน้อง สำหรับใครเนี่ยเพราะวันนี้ก็จะ เพราะวันพรุ่งนี้ก็คือวันคริสต์มาสเย่ โรงเรียนไหนมีใครจัดวันคริสต์มาสบ้างครับทุกคนแต่โรงเรียนผมจัดวันคริสต์มาสพรุ่งนี้ เย่ดีใจมากเลย แมปสนามรบก็อยากชื่นชมด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนแต่งเอฟเฟกต์มาสวยอยู่นะครับทุกคน ทั้งถังขยะทั้งมอน อะไรแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับทุกคนสวยมากถือว่าสวย สวยจริง โอเคเราไปเล่นแคทเจกันเลย